หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับอ่าเครือข่ายของ วี พี เอ็น นะครับ เครือข่ายของ วี พี เอ็น คือเครือข่ายเสมือนที่สร้างมาจาก การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบปลอดภัย เป็น เป็นส่วนตัวระหว่างผู้ใช้กับเครือข่ายปลายทางครับ เช่น นักศึกษาใช้ วี พี เอ็น เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ที่ถูกบล็อกในประเทศ พนักงานบริษัทเช่น วี พี เอ็น ใช้เพื่อเข้าเอ้ยใช้เพื่อเชื่อมต่อเข้าสู่ เซิร์ฟเวอร์ขององค์กรจากนอกสถานที่เป็นต้น สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือบริการที่ถูกจำกัดในภูมิภาคใช้อินเทอร์เน็ต อย่างเป็นส่วนตัวครับ โดยแบ่งออกเอ้ยโดยแบ่งการใช้ได้สามประเภทดังนี้ หนึ่ง คือใช้อะไร Remote Access วี พี เอ็น การเชื่อมต่อจากลูกข่าย เช่น คอมพิวเตอร์ มือถือเข้าสู่เครือข่ายขององค์กร หรือเซิร์ฟเวอร์จากระยะไกล ใช้ในกรณีที่พนักงานต้องการเข้าสู่ระบบของเอ้ยของบริษัทจากภายในและภายนอก เช่น การทำงานจากบ้าน ใช้ซอฟต์ซอฟต์แวร์ วี พี เอ็น เช่น OpenVPN ข้อข้อดีใช้สะดวกใช้ง่ายจากอุปกรณ์ส่วนตัว ข้อจำกัดเครือข่าย ถ้าเครือข่ายต้นทางไม่ปลอดภัยอาจจะมีความเสี่ยงในด้านความปลอดภัยครับ
สองนะครับ Site to Site วี พี เอ็น นะครับ เชื่อมโยงสองเครือข่ายท้องถิ่น แลนนะครับ เข้าด้วยกันผ่านอินเทอร์เน็ต เช่นสำนักงานใหญ่กับสาขาย่อย ติดตั้ง วี พี เอ็น Gateway Router Firewall ไว้ทั้งสองนะครับ ข้อดีนะครับ ระบบปลอดภัยใช้กับองค์กรที่มีหลายสาขา ข้อจำกัดนะครับ ติดตั้งยากต้องมีอุปกรณ์เฉพาะและผู้ดูแลครับ
สาม เอส เอส แอล วี พี เอ็น หรือ Web-based วี พี เอ็น นะครับ ผู้ใช้เข้าถึงเข้าผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเหมาะกับการเข้าถึงบริการบางอย่างผ่านเว็บไซต์ เช่น ระบบ เอช อาร์ หรือระบบ อี อาร์ พี ข้อดีใช้งานง่ายจากที่แค่มีเว็บเบราว์เซอร์ ส่วนข้อจำกัดนะครับ ใช้งานได้เฉพาะบริการที่เปิดผ่านเว็บไซต์ครับ โดยจะยกตัวอย่างการใช้งานได้ตามนี้ครับ เป็น Remote Access วี พี เอ็น การเชื่อมต่อผ่านเสมือนโดยจะจำลองว่า ผมเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิดไม่สามารถออกมาทำงานได้ โดยจะผ่านทาง เว็บ วี พี เอ็น อุปกรณ์เช่นมือถือหรือคอมพิวเตอร์ โดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตเข้าเราเตอร์ในองค์กรที่สำนักงาน โดยจะต้องกรอกข้อมูลหรือรหัสผ่านของบริษัทนั้นๆ แล้วก็จะเข้าสู่ความปลอดภัยของภายในองค์กร เข้าสู่ข้อมูลการทำงานครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ